ยังอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่พัทลุงเขามีการเตรียมความพร้อมในการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นางนิสากรวิสิตสรอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะได้มีการเรียกประชุมคณะทำงานจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดพัทลุงเพื่อจะเป็นการเตรียมความพร้อมแล้วก็ติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานในการจัดพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์พิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทางการพัฒนาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์การจัดเตรียมสถานที่ที่ประกอบพิธีรวมถึงการจัดทำหนังสือที่ระลึกแล้วก็การประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
สำหรับแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดพัทลุงนะคะก็มีทั้งวัดสามแห่งประกอบด้วยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วอำเภอเขาชัยสนสระน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดดอนซาลาตำบลมะกอกเนื้ออำเภอควนขนุนแล้วก็ทำน้ำศักดิ์สิทธิ์บนหุบเขาชัยบุรีตั้งอยู่ในเขตอุทยานเมืองเก่าชัยบุรีตำบลชัยบุรีโดยจะมีพิธีพาลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ในวันพฤหัสบดีที่สี่กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีณแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามแห่งพร้อมกันค่ะแล้วก็มีการประกอบพิธีเสกน้ำทำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็พิธีเวียนเทียนส้มโพธิ์นามพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการจัดทำพิธีที่สำคัญที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศจะดำเนินการจัดทำ
อืม ค่ะ อืม
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของพัทลุงอย่างที่น้องด้าบอกเลยเดี๋ยวเขาจะมีพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็คือวันฮัทที่สี่กรกฎาคมช่วงเวลาบ่ายสองสี่สิบเก้านาทีก็คือมีทั้งสามแห่งเนี่ยทำพร้อมกันเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ทำพร้อมกันเลยค่ะอืม
ใช่แล้วก็จะมีพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก็คือวันที่เจ็ดกรกฎาคมรวมถึงการเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่แปดกรกฎาคมด้วยก็ก็เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงสามารถไปรวมในพิธีสำคัญครั้งนี้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ